อีกส่วนหนึ่งที่ต้องให้กำลังใจค่ะพี่ก้อง
ครับ
มันมีโพสต์ของคุณทรายไม่ใช่คุณทรายขออภัย คุณตาล ปวีณมัยบ่ายคล้อย
อ่า
ผู้ประกาศข่าว คอนโดเธอก็ได้รับความเสียหายค่ะ นี่ถือว่าเยอะนะ
อ่า
เพราะเธอได้เงินเยียวยาเท่าไหร่รู้ไหม 2,563 บาทจ้ะ
อ่าเยอะเยอะได้ถือว่าเยอะเออ
เยอะนะ ในขณะที่พี่เรา <laughs> พี่ อ้าวไหนไม่ใช่850เหรอคะ
อ่า อ่า
30 พี่ปอง ไปเดินเรื่องทั้งแจ้งในคอนโดและไปเดินเรื่องกับลูกน้องของอาต่าย จนอยากมีอาต่ายเป็นของตัวเองอ่ะพี่ก้อง
อ่า
830จ้ะ
อ่าคำว่าเดินเรื่องกับลูกน้องของตายคือด่านแรกคือต้องไปแจ้งความก่อน
มัน ไปแจ้งความ ถูก
แล้วเอาใบแจ้งความเนี่ยไปกระบวนการต่อไป
ค่ะ ถูก
นะให้ไปยื่นเรื่องว่าโอเคนะเราเป็นผู้ที่ได้รับความเสียหายจากแผ่นดินไหววันที่28
ถูก ถูกค่ะก็ปรากฏว่าไม่ใช่เฉพาะพี่ปองคนเดียวพี่ปวีณมัยคนเดียวยังมีอีกหลายคนนะคะถ้าได้830พี่ก้องเราจะต้องเดินทางไปหลายที่ขนาดนี้ไหมอะเราถอดใจดีกว่าไหมอะ
นะอืม เออ ใช่ใช่
คุณทวิดากมลเวชค่ะบอกว่ามีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เงินช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวนะคะกรณีซ่อมแซมบ้านเรือนหรืออาคารที่ชำรุดน้อยเกินไปน้อยเกินไป ก็น้อยจริง <laughs> ท่านทวิดาก็ยอมรับว่ามันน้อยจริงๆน้อยจริงๆจนกระทั่งว่าเดี๋ยววันนี้ค่ะ
อืม อืม
21 เมษายนทุกหน่วยงานเลยทั้งกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรมโยธาธิการและผังเมืองกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังจะเข้าไปชี้แจงต่อสภานะคะอาจจะมีการปรับเกณฑ์ขึ้นอันนี้เป็นความเสียหายคอนโดของคุณปวีณมัยอ่ะ
อืม อืม
เธอก็บอกมันก็เกินคาดนะคะได้มาตั้ง 2,500 นะคะ 2,500 กับอีก63 บาทนะคะคือตามระเบียบป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยการป้องกันช่วยเหลือผู้ประสบภัยเบื้องต้นนะคะมันจะเป็นค่าวัสดุซ่อมแซม
อืม
เช่นเกิดอัคคีภัยบ้านที่เสียหายเนี่ยจะได้รับเงินช่วยเหลือสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 49,500 บาทแต่กรณีนี้เนี่ยไม่ถึงไงพี่ก้องคุณผู้ชม
อืมอืม
กรณีเนี้ยเขาจะมีอย่างนี้นะคะค่าวัสดุซ่อมแซมถ้าอย่างที่บอกไปเนี่ยหลังละไม่เกิน 49,500 บาทแต่เขาจ่ายตามจริง
อืม
ถ้าเป็นที่พักอาศัยชั่วคราวหรือเช่าบ้าน จ่ายเฉพาะอาคารที่กทม.ประกาศระงับว่าเป็นเรดโซนห้ามเข้า
อืม อืมอืม
เขาถึงจะจ่าย
อืม
หรือถ้าคุณจะไปเช่าบ้านอันเนี้ยไม่เกิน2เดือนเดือนละ 3,000
อืม
นี่คือค่าใช้จ่าย
อืม
แต่ประเมินตามเกณฑ์แล้วว่าน้อยคนมากที่จะถึง 49,500 บาทนะคะ
คือ49,500นี่คือสูงสุดนะหนักสุดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ มันต้องแบบขนาดไหนอะ
เออมันต้องประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยนะเออก็ต้องแบบอันนี้แหละอันนี้ก็เข้าใจทุกฝ่ายอะนะ
<laughs> ใช่ อืมอืม
คือมันตอนน้ำท่วมอ่ะน้ำท่วมสมัยยิ่งลักษณ์อ่ะ
ค่ะ
บ้านพังทั้งหลังได้เท่าไหร่เองอ่ะ15,000มั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
ใช่
เออโอ้โหแค่จ้างขนขยะยังไม่พอเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ ค่ะ
เออ ต้องเกิดเป็นอะไรดีเป็นหัวคะแนน
เป็น
นะ <laughs> จะได้เงินเยอะๆหน่อย
เป็นหลานใครสักคนได้ไหมอะ
หลานใครสักคนหนึ่งนะ
ใช่ใช่